อย่างนี้ว่า RSV เนี่ยไม่ใช่ทุกคนต้องนอนโรงพยาบาลนะ มันก็แล้วแต่อาการเนาะ บางคนก็เป็นเยอะ บางคนก็เป็นน้อยนะคะ คนที่แบบเป็นเยอะๆเลยอย่างเงี้ยต้องนอนโรงพยาบาลจริง บางคนไอมาก หอบมาก กินไม่ได้เลยขาดน้ำ อันนี้ก็ต้อง admit เนาะ แต่ถ้าเกิดว่ากินได้ไข้ไม่สูงนะคะ แล้วก็ไม่หอบ ก็พ่นยาไปมาอย่างนี้แหละค่ะ การแนะนำของการไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอก็ประเมินนะคือต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หมอเข้าใจเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสบายใจในการดูแลลูกไม่เหมือนกัน อย่างบางคนเนี่ยเขาเป็นคนแบบเป็นคุณแม่สายกังวลมาก เป็นลูกคนแรก ล้างจมูกก็ไม่ได้ ป้อนยาก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วดูลูกคนเดียว ถ้าอย่างเงี้ยต้องเอาใจช่วยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าบางคนลูกสามแล้วชิล เป็น RSV มาสามรอบแล้วหมอ อ๋อ สบายมากนะคะ หมอบอกโอเค คุณแม่เจอกันวันละครั้งมาพ่นยาเดี๋ยว สามสี่ วันก็ดีขึ้น ให้คุณแม่ป้อนยาล้างจมูกที่บ้านนะ ไม่ได้เป็นแบบข้อตายตัวว่าคนนี้เป็นอันนี้ต้องทำแบบนี้นะ คนนี้เป็นอันนี้ต้องทำแบบนี้นะนะคะ ก็ต้องปรับในแต่ละครอบครัว